สวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์นจะมาแชร์นะคะชมพูนะคะแชมพูน้องหมานะคะที่ใช้ดีบอกต่อนะคะ อันนี้การันตีโดย เบลล่านะคะเพราะว่าเบลล่านี่คือน้องหมาของเฟิร์นเองนะคะที่ใช้แล้วก็นะคะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะว่ามีตัวไหนบ้างแล้วเฟิร์นจะมาแชร์ให้ชมนะคะแป๊บหนึ่ง นี่เลยนะคะเป็น organic nano shampoo นะคะชิ้นแรกเลย ตัวที่2เนี่ยจะเป็นด็อกดอยนะคะเป็นแชมพูโดยน่าจะกลุ่มชุมชนไหมคะไม่แน่ใจนะอันเนี้ยเดี๋ยวสักครู่นะคะ น่าจะใช่เนาะเฟิร์นก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเฟิร์นสั่งมาจาก Facebook นะคะ นี่นะคะแชมพูตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นแชมพูนะคะสมุนไพรเลยนะคะเป็นออร์แกนิกนะคะที่เฟิร์นเลือกใช้เนี่ยมันก็มีหลายตัวนะคะแต่ว่าที่เฟิร์นเอามาวันนี้ก็คือจะเป็นแชมพูที่ใช้ดีนะคะสำหรับเบลล่านะคะเบลล่าเป็น หมาพันธุ์เล็กนะคะเป็นพันธุ์ชิวาว่านะคะแล้วก็ขนสั้นด้วย ปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีอาการคันที่ตัวสักเท่าไหร่นะคะแต่เขาจะมีอาการเหมือนชอบเลียที่เท้าอะค่ะที่ขาซึ่งแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรซึ่งไปหาหมอก็เขาก็บอกมันก็เป็นปกตินะคะ เฟิร์นก็ใช้นะคะแชมพูตัวนี้เลยนะคะอันนี้คือตัวแรกนะคะที่เฟิร์นใช้ อันนี้เป็น Organic Nano Shampoo นะคะเป็นแชมพูนะคะที่ช่วยลดอาการคันแดงผื่นนะคะสำหรับน้องหมาขนสั้นนะคะตัวนี้นะสำหรับผิวบอบบางก็ใช้ได้ เป็นสูตรมังคุดนะคะอันนี้เป็นตัวแรกเลยที่เฟิร์นใช้นะคะ250 ml นะตัวนี้คือดีจริงนะคะ นี่เลยนะคะ ผิวสุนัขนะคะเหมาะสำหรับผิวสุนัขนะคะที่มีค่า pH 7.5 นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติล้วนเลยนะคะตัวนี้ใช้ดีนะคะแก้คันน้องได้ทำให้ผิว เขาเรียกว่าอะไรอะคะช่วยให้ผิวแบบน้องดูขาวดูแบบดูไบรท์ขึ้นมากเลยนะคะตัวนี้นะคะแก้คันได้ แก้กลิ่นสาบกลิ่นเหม็นได้ด้วยนะคะอาบแล้วกลิ่นติดที่ขนนะคะที่ตัวน้องนะคะกลิ่นติดทนมากตัวนี้นะคะหอมด้วยน้องหมาหอมมากนะคะสำหรับตัวนี้เลย นี่แต่ว่าขนเนี่ยสำหรับตัวเล็กนะคะที่ใช้แล้วได้ผลลัพธ์เนี่ยดีทุกอย่างแต่ว่านะคะตัวนี้จะไม่ทำให้ขนนุ่มมากนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้แบบบำรุงขนให้นุ่มนะคะมันไม่ใช่นะตัวนี้สำหรับแก้แพ้แก้คันแก้ผื่นแก้ผิวแดงนะคะตัวนี้เลยใช้ดีบอกต่อนะคะอันนี้จะเป็นตัวที่ ไม่ใช่ตัวที่2อันนี้คือจะเป็นโลชั่นบำรุงขนนะคะเป็นเหมือนแบบ conditioner แต่แบบไม่ต้องล้างออกนะคะตัวนี้ก็ดีนะ ตัวนี้ราคานะคะ เฟิร์นก็จะบอกไปเลย มันก็ไม่ได้เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีราคาค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้เฟิร์นซื้อที่ร้าน pet shop แถวบ้านนะคะ ซื้อมาอยู่ที่ราคา 214 บาทนะคะ ตัวนี้นะ มันก็มีทั้งถูกทั้งแพงด้วยนะคะ อย่างเช่นในพวก Shopee พวก Lazada อย่างเงี้ยก็อาจจะมีราคา แล้วก็เราอาจจะได้โปรดี แต่ว่าเฟิร์นก็ที่บ้านก็มีก็เลยไปซื้อมานะคะ ไม่ได้สั่งมาเนาะ อาจจะแบบ ถ้าเทียบราคาอาจจะถูกกว่า พร้อมด้วยค่าขนส่งเนี่ยก็อาจจะ พอๆกันเลยนะคะ กับราคาที่เฟิร์นซื้อมา ตัวนี้นะคะ อาบน้ำให้น้องแล้วเช็ดขนนะคะ ให้หมาดแล้วเราก็ฉีดสเปรย์ลงไปที่ขนน้องเลยนะคะ ทำให้ผิวหอมนะคะ ขนน้องหอมนะคะ แล้วก็นุ่มด้วยนะ สำหรับเฟิร์นครั้งแรกที่เฟิร์นใช้เฟิร์นจะใช้2ตัวนี้นะคะ ร่วมด้วยนะคะ อันนี้เป็นแชมพู แล้วก็จะใช้ conditioner นะคะ บำรุงไปด้วย ดีค่ะ ตัวนี้เฟิร์นชอบมากเหมือนกันนะคะ ทำให้กลิ่นหอมนะคะ แก้แพ้แก้คันได้แน่นอน แต่ว่า นะคะ ผิวน้องจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ เฟิร์นก็เลยซื้อตัวนี้นะคะ มาช่วยนะ สำหรับขนนุ่มเนาะ ส่วนตัวที่3นี่เลยนะคะ นี่จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแชมพูอาบน้ำสมุนไพร สำหรับสุนัขและแมวนะคะ อันนี้สกัดจากสมุนไพร 100% เลยนะคะ เป็นสมุนไพรไทยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูในเพจได้นะคะ อันนี้นะ ตัวนี้ เป็นด็อกดอยนะคะ นี่แชมพูสมุนไพรนะคะ แชมพูอาบน้ำสมุนไพรของด็อกดอย สามารถที่จะเข้าไปดูใน Facebook หรือช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ อันนี้เฟิร์นได้มาก็ ราคา 350 นะคะ ถ้าเฟิร์นจำไม่ผิดนะ อันนี้คือราคาเดียวกันเลยนะคะ ไม่ได้มีราคาแบบร้านอื่นเนี่ย เฟิร์นสั่งมาจากเพจนะคะ นี่เลยนะคะ นี่จะมีด็อกดอยเนาะ ด็อกดอย อันนี้ใช้ดีมากนะคะ เดี๋ยวสรรพคุณนิดนึงตัวนี้เนี่ยแก้แพ้แก้คันเหมือนกันนะคะ น้องที่มีอาการเกา มีการเลียที่ผิวที่ขาใบหูแดงนะคะ ปากแดงสามารถใช้ได้เลย เดี๋ยวเฟิร์นเพิ่มตรงนี้นิดนึง สำหรับเฟิร์นนะคะ ใช้อาบน้ำให้น้องเนี่ยเฟิร์นจะใช้ผสมกันเลยนะคะ ตัวนี้จะดีมากไม่ทำให้น้อง แสบตานะคะ เวลาเรา อาบน้ำให้เขาที่หัวที่ใบหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะเลียกินได้ด้วยนะคะ ปลอดภัยต่อน้องด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ออร์แกนิกนาโนนะคะ ลองเข้าไปดูได้เลยนะคะ มีหลายสูตรมาก เราสามารถที่จะขอคำแนะนำนะคะ จาก คนขายได้นะคะ คือให้คำแนะนำที่ดีมากว่าน้องเป็นพันธุ์อะไรมีอาการยังไงอย่างเงี้ย คือของเขามีหลายสูตรนะคะ ที่เฟิร์นจะพูดเนี่ย ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ดีมากนะคะ แก้แพ้แก้คันกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เหมือนจะมีกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ด้วยเนาะ ถ้าเฟิร์นจำ ไม่ผิดเนี่ย แต่มันกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วขนนุ่มดีนะคะ แก้แพ้แก้คันได้ดีมากเลยนะคะ สำหรับน้องใครที่มีเห็บหมัดเยอะๆนะคะ เขาเคลมมานะคะว่าตัวนี้ช่วยได้เลย ใครที่มีเห็บหมัดอาบน้ำให้เขาจะติดมือออกมาอย่างเงี้ย เฟิร์นก็ยังไม่แน่ใจในตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขามันทำได้จริงไหม คือตัวเล็กของเฟิร์นเขาไม่มีเห็บไม่มีหมัดนะคะ เดี๋ยวจะชอบเลียที่เท้าอ่ะ การเท้าแดงเหมือนขนร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะ ตัวนี้นะคะใช้ดีทุกอย่าง แต่ว่าเฟิร์นแนะนำว่ากลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นอ่อน เวลาเราอาบน้ำให้น้องเราล้างตัวเขาเนี่ย กลิ่นจะไม่ค่อยติดตัวเขานะคะ แต่ว่าได้ผลลัพธ์ดีมากเลยนะคะ ด็อกดอยเนี่ยเขาบอกเป็นด็อกดอยแพ้ยุงอย่างเงี้ยกันยุงได้นะคะ กลิ่นหอมจริงๆค่ะ ตัวนี้นะ เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ดูนี่ แล้วก็เข้าไปสั่งได้ เฟิร์นไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรให้เขานะคะ อันนี้ใช้จากจริงๆเลยนะคะ นี่ โอเคนะคะ นี่จะมี3แชมพูนะคะ มีเจ้าด็อกดอยตัวนี้ แล้วก็มี Orca Organic Nano Shampoo นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเซรั่มตัวนี้นะคะ
Okay, oh, bye.
อะไรคะคนสวย เบลล่า ฮะ เอาไหมหามาม่าไหม นี่นะคะ แล้วก็จะมีนี่ตัวนี้เลยที่เฟิร์นช่วยด้วยนะคะ เวลาที่น้องเขาชอบเกานะคะ มันไม่ใช่เกานะคะ คือเขาชอบเลียเลียเลียแบบเลียที่เท้าเขาอะค่ะ ทั้ง4เท้าเลยอันเนี้ย นี่เจ้าตัวเล็กตัวนี้เลย ไหนดูซิ สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เขาจะชอบเลียตรงนี้นะ นี่ ชอบเลียที่เท้านะคะ มันแดงนะ เฟิร์นก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ดีมากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือ ฮาวโดนะคะ เป็นบาล์มนะคะ แก้ผิวแห้งแก้คันนะคะ ตัวนี้เลย อันนี้เฟิร์นใช้ไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ นี่เฟิร์นใช้ หลังอาบน้ำนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะทาทุกวันนะคะ ที่เท้าเขานะคะ แล้วก็ขานะคะ แก้คันได้ดีมาก กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอม มันเหมือนน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของออร์แกนิกหลายอย่างนะคะ น้ำมันมะพร้าว อะไรลองเข้าไปดูได้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นบาล์มนะคะ เพชรบาล์มตัวนี้น้องสามารถเลี้ยงได้นะคะ Lickable For pets โอเค ซึ่งก็หมายถึงว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะสามารถจะเลียได้นะคะ ทานได้เพราะว่าเป็น 100% ออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้ 100% นะคะ ออร์แกนิก เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดู นี่นะคะ Howdo นะคะ Secret Midnight Pet Balm นะคะ 100% Natural Lickable for Pets นะคะ คือสัตว์สามารถเลียได้นะคะ ตัวนี้เลย ใช้ดีบอกต่อเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ใช้ดีบอกต่อ หนูลงมาสิลูก ลงมาเร็วขึ้นไปทำไมอะ
Well, actually, I wanna keep
อะไรคะ นี่เดี๋ยวมาม่าไลฟ์ก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูนั่งก่อนนะลูกนะ นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์น้ำหอมนะคะ ที่เฟิร์นใช้ฉีดให้น้องบ้างนะคะ กลิ่นเนี่ยจะหอมนะคะ อันนี้เฟิร์นไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ ก็เฟิร์นไปซื้อที่ร้าน pet shop เฟิร์นจำไม่ค่อยได้นะคะ ตัวนี้ก็กลิ่นหอมนะคะสำหรับสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ เป็น perfume for cat นะคะ แต่ที่จริงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันกับทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะ กลิ่นหอมดีนะคะ ตัวนี้เฟิร์นจะฉีดใส่ฝ่ามือนะคะ นิดนึงแล้วก็ลูบที่ขนเขานะคะ ติดทนนานนะคะ กลิ่นเนี่ยหอม แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น Nature Plus นะคะ เฟิร์นซื้อมา1เซตจะเป็นมีสเปรย์นาโนนะคะ มีตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ปั๊มปากนะคะ เหมือนจะเป็น Fast Support มันจะเป็นคล้ายวิตามินซีไหมคะ เฟิร์นก็มีลองชิมบ้างนะคะ ตอนซื้อมามันมีรสเปรี้ยวเนาะ ทีเนี้ยพอตัวเล็กไม่ค่อยชอบนะคะ คือเขา <laughs> ไม่ทานเลยนะคะ ที่จริงตัวนี้จะมันเป็นเซตนะคะ เป็นเซตของหมอเอนะคะ หมอเอน่าจะใช้เนาะนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ปั๊มปากนะคะ เป็นเหมือนวิตามินซีบำรุงน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ต้องการบำรุงเร่งอะไรอะคะ เร่งด่วนทุกกรณีมีปัญหาผิวหนังโรคเรื้อน ขนร่วง หยาบไม่เงางามหรือผิวบอบบางแพ้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาให้ป้อนน้องอะเนาะ1ปั๊มวันละ1ครั้งอย่างเงี้ย <laughs> น้องเขาไม่ค่อยชอบนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยกินแต่ว่า ส่วนสเปรย์นาโนเนี่ยดีนะคะ แต่ว่าเฟิร์นเอาไว้ที่ข้างล่างนะคะ ไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ดีมากนะคะ อันนี้คือสินค้าส่วนใหญ่ที่เฟิร์นใช้นะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับ cleaner สำหรับ eyes และก็ ear นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เช็ดคราบน้ำตาแล้วก็เช็ดหูนะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นน้ำนมข้าวนะคะ หอมดีมากเลย อันนี้คือเฟิร์นใช้ประจำนะคะสำหรับเจ้าตัวเล็กนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เข้าไปดูได้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากลองใช้น้องที่มีปัญหา อันนี้กลิ่นหอมดีนะคะทำจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เป็นออร์แกนิกหมดเลย อันนี้ Eyes Ear กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็อ่อนโยนด้วย อันนี้ทำจากน้ำนมข้าวกลิ่นหอมดี นี่เลยนะคะส่วนมากที่เฟิร์นจะใช้ อันนี้คือเขาไม่ค่อยชอบนะคะ คือให้เขาเลียกินไม่ก็คือต้องป้อนเขาอะค่ะ แบบใส่ช้อนแล้วก็จับเขาหน่อย ให้เขากินเขาไม่กินเองนะคะ ผสมอาหารก็ไม่กินเลย เพราะมันจะมีรสเปรี้ยวหน่อยอะ เปิดชิมนะ นี่เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เฟิร์นใช้นะคะสำหรับเบลล่าน้อยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถที่จะติดตามแล้วก็ใช้ตามน้องได้เลยนะคะ แต่เฟิร์นแนะนำนิดนึงนะคะว่าน้องแต่ละตัวค่ะ เขาจะ ได้ผลลัพธ์จากผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือสำหรับเจ้าตัวเล็กเฟิร์นก็ใช้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะ บางยี่ห้อเฟิร์นก็ถ้าไม่ได้ผลดีเท่าไหร่เฟิร์นก็ไม่อยากจะแบบเอามาแนะนำนะคะ อันนี้คือเฟิร์น ใช้แล้วมันดีนะคะ ได้ผลดีผลิตภัณฑ์ที่ดีเฟิร์นก็เลยมาแนะนำนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็น นักรีวิวหรืออะไรของเขา อันนี้เฟิร์นรีวิวจากการใช้จริงๆนะคะ ตัวนี้หอม อันนี้แก้คันนะคะ แก้เท้าสากเท้าอะไรอย่างเงี้ยได้เฟิร์นทาให้เขาทุกวันนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็ทา คราบน้ำตาค่ะ ก็2วันครั้งหนึ่ง หูเนี่ยประมาณ 3-4 วันค่อยเช็ดครั้งนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้มีอาการคันสักเท่าไหร่นะคะ เขาไม่ได้มีอาการแบบมีไรในหูมีอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้แต่ว่าเช็ดเฉยๆนะคะ เพื่อทำความสะอาดเนาะ ส่วนนี้นะคะแชมพูเนี่ยดีจริงๆนะคะ ด็อกดอยแพ้ยุง แต่ว่ากลิ่นจะไม่ติดทนที่ตัวน้องนะคะ แต่หอมอ่อนช่วยได้เยอะมาก ขนนุ่มเงางาม อันนี้คือนุ่มจริงๆ ตัวนี้ดีทุกอย่างแก้แพ้แก้คันนะคะ กลิ่นหอมติดทนติดนานนะคะ ตัวนี้น้องสามารถเลียได้ด้วยนะคะ เป็นนาโนเทคโนโลยีนาโนนะ แต่ว่าขนจะไม่นุ่มนะคะ ของเขามีหลายสูตรมากนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีตัวนี้รักษาอาการคันอาการแดงโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ดีมาก เฟิร์นเลยซื้อตัวนี้มาใช้คู่กันเพื่อบำรุงขนเขาให้มีขนนุ่มนะคะ เนี่ยสำหรับ2อันนี้เฟิร์นใช้คู่กันนะคะ ไปแล้วค่ะ